เลยพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันเด้ออยู่ทางไกลบ่มี มาทางพี่เด้อ นี่คน นี่มันถ้วยครับจาน
เนาะ
ยั่ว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  สูตรน้ำแห้ง อืม
ผู้ใดมาภาคเหนือบ่ได้กินนี่พลาดสุด แม่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไป มื้อนี้บ่มีหยังหลายอากาศดี สิพาอาจารย์อ้วนอาจารย์นุกไปซอกซื้อส้มมากินแซ่บๆพอดีอากาศดีอยากส้ม อาจารย์นุกก็ยังบ่ช่วงที่หากระตื่น
อ่าตื่นไปซกส้มกินก่อนให้มันส่วง
สิไปซอกซื้อข้าวแลงฟืนมากินอาหารทางภาคเหนือเราจะฮู้ดีข้าวแลงฟืน สุดยอด
ตอนนี้เราก็แวะมาซื้อข้าวแลงฟืนหน่อยหนึ่งก่อนที่เราจะออกไปสวนอาจารย์ซัก แต่ก่อนจะไปสวนอาจารย์ซักเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาแวะร้านน้ำชิงชิงไผที่ต้องการเติมความสดชื่นถือว่าห้ามพลาดเลย ซึ่งร้านเพิ่นก็มีเมนูหลากหลายให้เลือกบ่ว่าจะเป็นชาไข่มุก กาแฟ นมเหนียว นมสดหมากไม้ โยเกิร์ตปั่น นมสดเมจิ เมนูปั่น โซดาเย็น มีครบพร้อมเสิร์ฟความสดชื่น ซึ่งร้านเพิ่นก็ตั้งอยู่ส้นขัวน้ำกอสองหรือต่อหน้าห้องการยทขติดกับสนามกีฬาแขวงอุดมไซไผที่กายไปกายมาหรือมาแล่นออกกำลังกายต้องการเติมความสดชื่นมาแวะร้านเพิ่นได้เด้อรับรองความแซ่บกินแล้วจะติดใจ
นี่มาฮอดแล้ว มาแวะเอาน้ำปั่นน้ำเอื้อย เจ๊ใหญ่อุปถัมภ์
ร้านอยู่ส้นขัวน้ำกอสองไผ
ไปไกลไปกันมามาแวะอุดหนุนเด้อ
ไกลมาก็อย่าลืมมา อุดหนุนเด้อ
แซ่บๆหลายหลายอย่างหลายแนว
แต่ซักเลือกดูเอาเมนูหยัง เอาน้ำหยังมื้อนี้
อันนี้มันชาไข่มุกเนาะตัวนี้เป็นน้ำปั่นเนาะ
ตัวนี้ถ้าเป็นชาไข่มุกตัวนี้จะเป็นนมสดตัวนี้จะเป็นปันใส่โยเกิร์ตตัวนี้จะเป็นโกกาแฟ ตัวนี้จะเป็นปั่น
เออกาแฟได้ไหม
กาแฟจอกหนึ่งเนาะ
เอาเนาะกาแฟ ได้แล้วได้แล้วมื้อนี้มาแวะเอาน้ำน้ำเอื้อย อยู่ห้างซิงซิงอุปถัมภ์
มีน้ำหยังเด้
มีน้ำหลายแนวน้ำกาแฟน้ำปั่นน้ำหยังกับพี่ผู้ชื่อ
โกโก้แล้วขนมมีกไม่ใหญ่ขนมโก้
มีขนมด้วย
ไอ้ตัวนี้เรามาฮอดสวนอาจารย์ซักเรียบร้อย เดี๋ยวเข้าไปสวนอาจารย์ซัก
ไปไปไปเปื้อนหน่อยนึง
จัดกินเลย มื้อนี้เราก็สิพาทุกคนมากินข้าวแลงฟืนนั่นเอง ข้าวแลงฟืนนี่ถือว่าขึ้นชื่อของไทยเหนือเลย นี่ เราก็มีข้าวแลงฟืน มีข้าวแตน มีข้าวแตนแล้วก็ มีจืดลูกชิ้นกับฮอทดอก แล้วก็เมื่อกี้เราไปแวะเอาน้ำอันนี้ก็แม่น ร้านชิงชิงเนาะขอบใจเอื้อยเพิ่นที่สนับสนุน น้ำเรา แล้วก็มีขนมแด่เพิ่นเอาขนมให้ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนกินกันเลย มา กินข้าวฟืนนำกันเด้อพี่น้อง
จัว
ขั้นแรกเราก็เอาน้ำลงไปปรุงก่อน
ไกลไปไกลมาเด้อขอโทษขออภัยเด้อ
ปรุงไหมจานวนเซฟกระทะอ้วน
ชิมมันก่อน กินน้ำก่อนฮ้อน อากาศฮ้อนมื้อนี้
เนี่ย นี่ได้เกลือเป็นนัว
เกือบเป็นนัวใส่ บ่มี
อันนี้เป็นเจียวถั่วเน่าเผ็ดๆ
ใส่เลย <laughs> ไข่แล้วแบบนึง
ที่เด็ดมันก็อยู่ที่เจียวนี่แหละข้าวฟืนนี่นะ
นี่
ที่เด็ดมันอยู่ที่เจียวคันบ่มีเจียวเนี่ยหมดเลยบ่แทบเลย
เห็นน้ำมันยังน้ำลายไหลเลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย คักๆมานี่ แซ่บน้ำกันเด้ออยู่อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าบ่แม่นเต้ <laughs> เบาเท้าแล้วนั่น น้ำตาลใส่ผู้ใดมักหวานหลายก็ใส่หลายมักหวานน้อยก็ใส่น้อย
ใส่ไป
ตอนอยู่ไสตอน นี่ เรียบร้อยเลยเต้โอเคเลยเต้พอนะป้าโทรบักหลายพี่น้อง
น้ำโอเคแล้วเราก็เอาตอนลงไป
สะใจสะใจ สะใจเลยพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันเด้ออยู่ทาง ไกลบ่มี มาทางพี่เด้อมีหลายเด้
นี่ พอแตะลงไปอะ
ข้าวแตนบ้านเขาเอิ้นหยังวะ
ข้าวต่อ
ข้าวแตนคือกันที่
บางบางบอนก็เข้าโคบเข้าคืบไป
แล้วแต่แล้วแต่บอน
ภาษาพื้นบ้านภาษาท้องถิ่น
เปลี่ยนใส่
อ๋อทีเด็ดตัวนี้ทีเด็ดมีทีเด็ด
ล็อกลูกสิ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้เถอะอาจารย์ซักนี่
ใจหายแล้วจะกินแล้ว หิวแห้ง
เอาแต่ใส่
มันมีทีเด็ดไปเด้อผสมผสานหลายแนวออกลูกซอดเลยพี่น้องเลย นี่คน นี่มันถ้วยครับจาน
เดี๋ยวนะ
ยั่ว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 เอ้ยชาชูชาชาชาอีหยอ
เอาใส่ข้าวแตนแล้วก็เขามีไข่เด้อ
ไข่นกกระทาดอง
ไข่นกกระทาแกะไข่นี่ใส่ แซ่บแน่นอนใส่นกไข่กระทาลงไป
ของไทย เอ้ยชา ยั่ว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  มาเด้อบัดนี้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ หลังจากปรุงเรียบร้อยก็ลุยเลย
ใส่แล้วนะ อย่ามาทางนี้เด้ออย่าไปเออ
มาเด้อกินข้าวฟืนน้ำกันเด้ออยู่ทาง
เออ
อยู่ทางทิศแทนเออทิศเดียนใด <laughs> เฮ้ยมันเป็นผงหาเด็กดัก
มาเด้อกินข้าวฟืนนำกันเด้อ
แซ่บนะ
นี่
อืม สะใจบ่ได้กินดุน อืม สะใจ ส่งวับส่งวับ
อ๋อ หายสวงมาเดียวแล้วหาเนี่ย
ถือว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของภาคเหนือเราเลย บ่ฮู้ว่าอยู่ภาคใต้ภาคกลางสิมีบ่
น่าน่าจะมีแหละแต่ว่าบ่หลายเนาะมันเขา
เขาบ่ฮิตกินกัน
เออ
บ่มีบ่มี
บ่มีอ่ะ
มีแต่คนทางเหนือไปตั้งห้านอยู่ทางนั้นเอา
อืม
มีแต่ส่วนหลายฮู้ฮู้นี่มีแต่ทางเหนือหลวงน้ำทาอุดมไซ
พงศรีพงศรีกับเบ้
บัวแก้ว อืม
โทสลีมีไหม
มี
ของทางเชียงขวางมีอยู่
อืม
ขึ้นชื่อสุดก็น้ำทา หลายกว่าหมู่ เจียวหมักถั่วเน่า แต่อุดมไซเขาก็แซ่บคือกัน กินไปกินมาเผ็ด น้ำ ห้านของชิงชิงเด้อ อ่ะ สูตรน้ำแห้ง อืม เผ็ด
ผู้ใดมาภาคเหนือบ่ได้กินนี่พลาดสุด
แม่น ส่วนหลายคนมาลองกินก็ติดใจนะ กินแล้วก็ติด
ติดหนี่เด้
ติดใจแล้วติดเลยเนาะติดนี่นี่เรื่องใหญ่เด้
คือเฮานี่แหละติดเหล้าตลอด <laughs> ติดหนี้ค่าเหล้าตลอด
อ่ะ
มันมันจานซัก
ลักเอาลักเอาของแม่
แจ่วข้าวฟืนนี่ก็คือกันกับอันนั้นไหม
คือกับข้าวปุ้นเจ้าคิง
แม่นข้าวปุ้นแจ่วขิงคือคือกัน
แต่ตัวนี้จะเข้มข้นก่อน เจ้ากับฟืนจะเข้มข้นก่อนนิดนึง แล้วแต่คนมักเนาะคนเฮ็ดเนาะ นำยืงคล่องเลย คิดว่าเอาเจียวน้อยๆจะว่าว่าจัดตั้งหนักเลยเจียวหลายๆเผ็ดเดี๋ยวนี้ กินไปกินมาก็อื้อยืงคล่องแล้วพี่น้องเลย
ท้องยืง
งับ
มันหลายไง
ซื้อมาหลายเพิ่น
ตอนแรกจานซักยังว่าหน่อยกันเลยดีซื้อมาหลายครับ
ตาใหญ่กันท้องด้วยเห็นจะเลย ซื้อมาหลายๆเอา
มีครบชุดมีฮอดมักแตง
อันนี้เจียวลูกชิ้นบ่ใส่ใส่ถอกใส่เนี่ย เผ็ดเผ็ด หมดอยู่
เบิด
หมด
จิบจิบ
แต่สุกินนะกูบ่ไหวมันเผ็ดกะกินเผ็ดบ่ได้เนาะ
หมดหมดหมดย้อนอย่างคนคนอิ่มที่หมด แต่ยัง
บ่แม่นบ่แซ่บนะแซ่บแต่ว่าเสียดายเขาเฮ็ดเผ็ดกะ
หลายคน
กินบ่ได้หลาย กินเผ็ดบ่ได้
เขาบ่ได้เฮ็ดเผ็ดดอกมึงหันปรุงเผ็ดเอาเผ็ดใส่หมด
ใช้หมดจึงแซ่บคนนั้นเบาอยู่นะ
ปกติกินถ้วยน้อยด้วยห้าพันซ้ำนี่ อันนี้ซามใหญ่เป็นแองมาเดียวเนาะ
วันนี้ถ้วยสิบพันแล้ว อัพราคาแล้ว
แต่อันนี้นี่ถ้วยห้าสิบ บวกใส่อันเครื่องปรุง มีหยังก็
แปดสิบ
หลายอยู่เด้
หลายอยู่
แปดสิบแปดสิบเนาะแปดสิบพัน ทำนั้นก็เป็นเป็นแต่กิน
คือบ่ได้กินไข่วะ
น้ำบตักเนาะกูก็ตักงับหมดแล้ว
จะสร้างนี่ละกินไข่หมดบ่ได้กินไข่จักหน่วยโอ้
ระวังนะไข่จีนเนี่ย คันปล่อยระเบิดบาดนึงเนี่ย ปุ่มมันนึง <laughs> สลบทันกองเลยนะ
หมดไปหมด
สุดๆนะ ว้า
มาลุยเด้อลุยเด้อ
โค้งสุดท้าย
น้ำมดก็ดูดจนแก้มบ้องแล้ว พอน้อยมักดูดจนน้ำจนแก้มบ้องแล้ว
จะยั่ว
อืม เกี่ยงตาบจนได้พี่น้องเอ้ย ขัดท้องแห้ง แซ่บ
ถือว่าเรียบร้อยเนาะมื้อนี้ ข้าวแลงฟืน บ้านเฮา
มื้อนี้ก็ขอบใจผู้อุปถัมภ์ร้านซิงซิงเนาะส่วนครัวน้ำปั่น
ไปไกลไปไกลมากก็อย่าลืมไปอุดหนุน
แล้วใจดีแถมฟรีตลอด
นะ
มีของแจกของแถมตลอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรื่องมื้อหน้าจะมีเมนูใหม่ให้เบิ่ง มื้อนี้ขอ เท่านี้แหละเมื่อยอิ่ม เผ็ด
อิ่มคัดท้อง บ๊ายบาย